นี่ทัศน์ใช่ไหมทัศน์ที่ เรื่องอาวุธปืนอาวุธระเบิดอะไรของภาค
7.565เนี่ยอันเนี้ย ของอะไรวะ อ๋อนี่เหรอ
หลวงกับมหาราช
ไม่เคยเห็น
ยิงได้ป่ะ
ได้
ปืนนี่
ตามมาไปขับที่
อ๋อนี่แหละที่
ใช้ฟาง
แยกพระรามเก้าเนี่ยครับ กระเดื่องนะ
กระเดื่อง
ทิ้งไว้
อยู่ในบ้านตัว
เอามันเป็นแค่ภาพ
ได้ร่วมกับทางฝ่ายทหารนะครับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่1นะด้านการข่าวนะด้านการเข้าตรวจค้นจับกลุ่มได้ของกลางจำนวนมากมาย นะครับทำให้ประชาชนรู้สึกเกิดความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนต่างๆต้องการที่จะให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆกับทางตำรวจภูธรภาค1นะและกองทัพภาคที่1นะครับก็ตามใบแถลงข่าวนะมีอยู่3ด้านด้วยกันหมายเลขโทรศัพท์ ทางเว็บไซต์แล้วก็ทางอีเมล นะครับ ตำรวจระดมกวาดล้างตามคำสั่งดังกล่าวนะครับตำรวจภูธรภาค1โดยพลตำรวจตรีศรีวรารังสิตพรามนกุลนะครับรักษาราชการแทน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค1พร้อมด้วยนะครับ คณะรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่1นะร่วมกันสืบสวนติดตามจับกุม ความผิดดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 25 มิถุนายน
ทั้งอาวุธสงครามวัตถุระเบิดตลอดจนยาเสพติดนะครับ ผมในฐานะที่รับผิดชอบ งานด้านความมั่นคงนะครับ ก็ได้สั่งให้มีการระดมกวาดล้าง อาวุธสงครามยาเสพติด เพื่อเป็นการ ปฏิบัติตามคำสั่งของหน้าคสช.นะครับภาพที่สามารถใช้การได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจากการข่าวของทางฝ่ายทหารและฝ่ายตำรวจนะครับ เราทราบว่าอาวุธเหล่านี้นะครับ ได้ถูกลักลอบมาจากประเทศเพื่อนบ้าน เห็นชัดนะครับว่ายังใหม่เอี่ยม แล้วก็มีชื่อของประเทศเพื่อนบ้านติดอยู่นะครับหรือกระทบกระทั่งได้หรือก่อให้เกิดปัญหาทางด้านความมั่นคง ครับ รายละเอียดเดี๋ยวจะให้ทาง เจ้าที่ที่ทำการจับกุมได้อธิบายและตอบคำถาม น้องๆสื่อมวลชนนะครับ
ครับ อันหนึ่งได้เครื่องยิงลูกระเบิด M79 จำนวน 3 กระบอก กระสุนจำนวน 94 นัดนะครับ 2 อาวุธปืนอาก้านะฮะจำนวน 2 กระบอก กระสุนจำนวน 229 นัด แมกกาซีนจำนวน 5 แม็กนะครับ 3 ปืนคาร์บินจำนวน 1 กระบอกจำนวน 18 ลูก 7 ยาบ้าจำนวน 27,400 เม็ดนะครับครับรายละเอียดก็ตามปรากฏที่ใบแถลงข่าวที่แจกไว้แล้วนะครับตำรวจภูธรภาค1พร้อมกับคณะรักษาความสงบเรียบร้อยของกองทัพภาคที่1ได้ร่วมกันดำเนินการสืบสวนหาข่าวจับกุมนะครับภายใน 3 วันแค่นั้นเองนะครับนะฮะได้ถึงมากมายขนาดนี้นะครับส่วนครับ
5 ครั้งครับ
กี่ครั้ง นะ
5ครั้งครับ
เรา เป็นเจ้าของเอง
ไม่ครับรับจ้างขนครับ
ครั้งหนึ่งได้ค่าจ้างขนเท่าไหร่
ก็100,000ครับ
100,000ครั้งหนึ่ง
ลูกค้าอยู่ แถวภาคกลางครับ
เราให้ความร่วมมือกับตำรวจนะบอกเขาให้หมด เข้าใจป่ะ
ครับผม
นึกยังไงถึงมาขนยา
พอดีจำเป็นต้องใช้เงินครับ
อีกขน5 ครั้งจำเป็น5 ครั้งเลย